รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ พบกับผม Rosep Tutor ในรายการบาฮาซาอินโดนีเซีย รายการที่จะให้ความรู้เกี่ยวกับภาษาอินโดนีเซียกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะนำคุณผู้ชมมาฝึกฝนในสำนวนที่เกี่ยวข้องกับจำนวนประชากรและจังหวัดของประเทศไทยกันนะครับ ไปดูกันนะครับว่าถ้าหากเราจะสนทนาเป็นภาษาอินโดนีเซียที่เกี่ยวข้องกับข้อมูลประเทศไทยนั้น เราจะสนทนาว่าอย่างไร ไปดูประโยคที่หนึ่งกันครับ Apakah ibu tahu mengenai Thailand? Apakah ibu tahu mengenai Thailand? อีกครั้งนะครับช้าๆครับ Apakah ibu tahu mengenai Thailand? Apakah ibu tahu mengenai Thailand? มีความหมายว่าคุณทราบข้อมูลเกี่ยวกับประเทศไทยไหม คำต่อไปครับ Ya mengapa? Ya mengapa? ช้าๆนะครับ Ya mengapa? Ya mengapa นะครับคำว่า ya แปลว่าครับ แปลว่าค่ะนะครับ ส่วนคำว่า mengapa แปลว่าทำไมนะครับ มาดูประโยชน์ต่อไปครับ Berapakah jumlah penduduk di Thailand? Berapakah jumlah penduduk di Thailand? อีกครั้งนะครับช้าๆครับ Berapakah jumlah penduduk di Thailand? Berapakah jumlah penduduk di Thailand? มีความหมายว่าประเทศไทยมีประชากรเท่าไหร่ ประโยคต่อไปนะครับ Kira-kira tujuh puluh juta penduduk. Kira-kira tujuh puluh juta penduduk. ช้าๆนะครับ Kira-kira tujuh puluh juta penduduk. Kira-kira tujuh puluh juta penduduk มีความหมายว่าประมาณ เจ็ดสิบ ล้านคน ประโยคต่อไปนะครับ Dan terbagi menjadi berapa provinsi? Dan terbagi menjadi berapa provinsi? อีกครั้งนะครับ Dan terbagi menjadi berapa provinsi? Dan terbagi menjadi berapa provinsi? มีความหมายว่า และแบ่งออกเป็นกี่จังหวัด ประโยคต่อไปนะครับ Thailand dibagi menjadi tujuh puluh tujuh provinsi dan Bangkok sebagai ibu kotanya. อีกครั้งนะครับ Thailand dibagi menjadi tujuh puluh tujuh provinsi dan Bangkok sebagai ibu kotanya. ช้าๆนะครับ Thailand dibagi menjadi tujuh puluh tujuh provinsi dan Bangkok sebagai ibu kotanya. Thailand dibagi menjadi tujuh puluh tujuh provinsi dan Bangkok sebagai ibu kotanya. มีความหมายว่าประเทศไทยแบ่งออกเป็น เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด และกรุงเทพเป็นเมืองหลวง ต่อไปเรามาดูคำศัพท์กันนะครับ คำศัพท์แรกวันนี้คือคำว่า apakah apakah คำนี้มีความหมายว่าอะไร หรือในบางประโยคจะมีความหมายว่าหรือไม่ก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับบริบทของคำหรือบริบทของประโยคนะครับ คำต่อไปนะครับ ibu ibu คำนี้แปลว่าคุณนะครับ หรือคุณผู้หญิงก็ได้นะครับ ใช้นำหน้าชื่อของสุภาพสตรีครับ คำต่อไปนะครับ tahu tahu คำนี้แปลว่ารู้นะครับ หรือแปลว่าทราบก็ได้ครับ คำต่อไปนะครับ mengenai mengenai คำนี้มีความหมายว่าเกี่ยวกับนะครับ คำต่อไปนะครับ ya ya คำนี้แปลว่าใช่ก็ได้นะครับ แปลว่าครับก็ได้ แปลว่าค่ะก็ได้นะครับ เป็นการตอบรับนะครับ คำต่อไปนะครับ pak pak หรือ bapak bapak คำนี้มีความหมายว่าคุณนะครับ หรือมีความหมายว่าคุณผู้ชายก็ได้นะครับ เป็นคำที่ไว้นำหน้าชื่อสุภาพบุรุษครับ คำต่อไปนะครับ mengapa mengapa คำนี้มีความหมายว่าทำไมครับ เป็นคำถามนะครับ คำต่อไปครับ berapakah berapakah หรือ berapa berapa คำนี้จะมีความหมายว่าเท่าไหร่นะครับ คำต่อไปนะครับ jumlah jumlah คำนี้มีความหมายว่าจำนวนรวมหรือยอดรวมนะครับ คำต่อไปนะครับ penduduk penduduk คำนี้มีความหมายว่าประชากรหรือผู้อาศัยก็ได้ครับ คำต่อไปนะครับ di di คำนี้แปลว่าที่นะครับ คำต่อไปครับ kira-kira kira-kira คำนี้มีความหมายว่าประมาณครับ คำต่อไปนะครับ เป็นตัวเลขครับ tujuh puluh tujuh puluh tujuh puluh แปลว่าเจ็ดสิบครับ คำต่อไปนะครับ juta juta คำนี้มีความหมายว่าล้านนะครับ ถ้าเอามารวมกับคำว่า tujuh puluh นะครับ ออกเสียงว่า tujuh puluh จะมีความหมายว่าเจ็ดสิบล้านครับ คำต่อไปนะครับ dan Dan คำนี้แปลว่าและครับ เป็นคำเชื่อมครับ คำต่อไปนะครับ terbagi terbagi คำนี้มีความหมายว่าแบ่งนะครับ คำต่อไปครับ menjadi menjadi คำนี้มีความหมายว่าเป็นครับ คำต่อไปนะครับ provinsi provinsi คำนี้แปลว่าจังหวัดนะครับ คำต่อไปครับ dibagi dibagi แปลว่าถูกแบ่งนะครับ คำต่อไปครับ tujuh puluh tujuh tujuh puluh tujuh คำนี้เป็นตัวเลขนะครับ แปลว่า เจ็ดสิบเจ็ด ครับ คำต่อไปครับ sebagai sebagai คำนี้แปลว่าเป็นครับ คำต่อไปครับ ibu kota ibu kota แปลว่าเมืองหลวงครับ คำต่อไปนะครับ nya nya คำนี้เป็นคำปัจจัยนะครับ เมื่อเอาไปเชื่อมกับคำนามหลักจะมีความหมายว่าของเขาของมันนะครับ ฉะนั้นจากตัวอย่างคำศัพท์ก็คือ ibu kotanya ibu kotanya จึงมีความหมายว่าเมืองหลวงของประเทศนะครับ ไม่ว่าจะในสำนวนนั้นเราจะพูดถึงประเทศอะไร ถ้าหากสำนวนนี้เกิดขึ้นนะครับ ibu kotanya ก็จะมีความหมายว่าเมืองหลวงของประเทศนั้นๆนะครับ จากคำศัพท์ที่ผ่านไปนะครับ ต่อไปเราลองไปชมละครของเรากันเลยนะครับ
Apakah Ibu tahu mengenai Thailand?
Ya, Pak. Mengapa?
Berapakah jumlah penduduk di Thailand?
Kira-kira tujuh puluh juta penduduk, Pak.
Dan terbagi menjadi berapa provinsi?
Thailand dibagi menjadi tujuh puluh tujuh provinsi dan Bangkok sebagai ibu kotanya.
Apakah Ibu tahu mengenai Thailand?
Ya, Pak. Mengapa?
Berapakah jumlah penduduk di Thailand?
Kira-kira tujuh puluh juta penduduk, Pak.
Dan terbagi menjadi berapa provinsi?
Thailand dibagi menjadi tujuh puluh tujuh provinsi dan Bangkok sebagai ibu kotanya.
เป็นไงบ้างครับ จากละครของเราฝึกฝนกันทันไหมครับ ถ้าไม่ทันไม่เป็นไรนะครับ คุณผู้ชมยังสามารถติดตามชมรายการย้อนหลังได้นะครับ ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท อี ที วี ไทย ดอท ที วี นะครับ รายการของเราออกอากาศเป็นประจำนะครับ ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษากระทรวงศึกษาธิการหรือ อี ที วี นะครับ วันนี้รายการของเราหมดเวลาลงแล้วนะครับ ผมคงต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ